เกิดเป็นคำถาม แห่งความข้องใจ เกิดมาเพื่อใคร ต้องเดินไปทางใด อีกกี่คำถาม ออกจากหัวใจ สุขทุกข์ของใคร ไม่มีอะไรแน่นอน
คือคือเรื่องพวกนี้นะมันเป็นมันเป็นความรู้โบราณที่มันส่งกันมาเนี่ยนานแล้ว แต่แต่พูดไปเนี่ยเรื่องของอาจารย์เนี่ยมันความรู้อะไรต่ออะไรทุกอย่างนะ มันเกิดแบบธรรมชาติเนี่ยมาก ที่จริงครั้งหนึ่งเนี่ยอาจารย์เคยบอกพวกเราเรื่องของการทำน้ำมนต์ของตัวเองเนี่ยคุณสามารถทำได้เลยนะคะ มันเป็นวิทยาศาสตร์มากอะมันเป็นเป็นเพียงเนี่ยจัดระบบไอ้ระบบการปิ๊งปองเนี่ยของมือคาบ้า ของตัวโฟตอนเนี่ยในน้ำใช่ไหมในน้ำเนี่ยคุณก็เอาขันน้ำมา <laughs> เอาขวดน้ำมาอะไรก็ได้ คุณทำเป็นทำเป็นอย่างนี้เลยก็ได้ ทุกครั้งแต่ส่วนมากเราจะลืม ถ้าอาจารย์เนี่ยอยู่คนเดียวถ้าไม่รีบอะไรเนี่ยอาจารย์ก็มักจะถามว่า ทุกครั้งที่คุณเนี่ยจะดื่มน้ำทุกครั้งที่คุณเนี่ยจะดื่มน้ำเนี่ยคุณก็ say thank you ก็ได้ say thank you ขอบคุณ gratitude อะไร พูดคำดีๆ จะพูดคำดีๆอ่ะนะ thank you so much gratitude อะไรแต่อะไรเนี่ยก็ว่าไปเนี่ยให้กับน้ำพนี้นะคะ แล้วเพื่อที่จะทำให้เอา energy เนี่ยดีๆเนี่ยเข้าไป หรือถ้าจะคุณจะทำน้ำมนต์ก็เอาเนี่ยน้ำมนต์มันก็พระทำเลยอ่ะนะที่จริงตรงนั้นเป็นวิทยาศาสตร์มากเลย แต่เราทำเป็นประเพณีเนี่ย โดยที่เราไม่เข้าใจ เอาน้ำมาแล้วคุณก็เนี่ยอิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธอะไรก็ว่าไป อยู่ในน้ำเนี่ยเราก็เพ่งน้ำแค่นั้นน่ะ โมเลกุลของน้ำมันก็จะเปลี่ยน โมเลกุลของน้ำมันก็จะเปลี่ยนเข้ามาเป็นกลายเป็นโมเลกุลที่มัน positive ฉะนั้นมีช่วงหนึ่งนะคะที่อาจารย์เนี่ยทำช่วงที่ลูกชายนะคะซึมเศร้าเนี่ยอยู่ประมาณสามปีอะช่วงที่เขากินยาเนี่ยอาจารย์ทำน้ำมนต์ทุกวันเลยนะคะ เปิดเอ่อทำวัดเช้า เปิดทำวัดเช้าทุกครั้งเลยแล้วก็จะเอาจะเอาขวดน้ำพวกนี้เนี่ยวางนะคะ แล้วขวดน้ำอันนั้นเนี่ยเวลาเราจะทำต้มชาอะไรแต่อะไร หรือเขาจะกินพวกยาอะไรแต่อะไรวิตามินเนี่ยเขาลงมาจะจะเอาอันนี้เนี่ยให้เขาดื่ม ให้เขาดื่มก่อนเลยเนี่ยตรงนี้ทำอยู่ทำอยู่นานเลยช่วงนั้นเนี่ยทำอยู่หลายปีเลย